วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้ระวังนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ ระวังจะมีปัญหาขัดแย้งนะคะ ระวังจะมีปัญหาขัดแย้ง มีปัญหาเรื่องงานนะคะ ระวังขัดแย้งกับคนในครอบครัวนะคะ ระวังมีปัญหาขัดแย้งหรือทะเลาะกับคนในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะได้รับข่าวดีจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เด็กจะนำข่าวดีมาให้นะคะ ช่วงนี้มีคิดนะคะกำลังคิดที่จะหางานใหม่งานเพิ่มนะคะ อยากหารายได้เสริมนะคะ อยากหารายได้เสริม อยากลงทุนใหม่ๆ อยากลงทุนกับธุรกิจใหม่ๆนะคะ ถ้าจะลงทุนอะไรช่วงนี้นะคะ ต้องดูดีๆ ต้องดูดีๆ แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะคะ ระวังจะถูกโกง ระวังจะมีปัญหาเข้ามานะคะ วันนี้สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีเหลืองกับสีแดงให้โชคนะคะ สื่อนำโชคของคุณนะคะ คือเด็กเด็กให้โชคนะคะ เด็กจะเอาโชคมาให้นะคะ วันนี้ แล้วก็เลขที่บ้านให้โชคนะคะ วันนี้